นี่ ชิ้นนี้จาก Garnier นะคะ Super UV Cooling Water Gel Sunscreen วิตามินซี SPF 50 PA 4บวกตัวนี้กล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกัน นี่ เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้ สีออกฟ้าอ่อนๆแบบเนี้ย สีเหมือนแบบสีขาวอะแต่มันคือสีฟ้าอ่อนๆนะ อันนี้เป็นกันแดด มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึมไวแห้งเร็ว นี่ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ ตัวนี้เป็นแบบกันแดด Super UV เลย แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็น L'Oreal Paris Infallible Pro Cover Cushion นะคะ 14 กรัม นี่ ด้านในเขาเป็นแบบนี้ ก็จะมีฝาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องเปิดฝาออก นี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะข้างใน อันนี้เป็นสี 340 นะคะ เนี่ย เนื้อคุชชั่นก็บางเบานะคะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูค่ะ